สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกม iRUNA Online กันนะครับ ซึ่ง คามเดิมจากตอนที่แล้วก็มัน หลุดนะครับ เราก็เลย เอาไงดีอะมันหลุดอะ มันหลุดเราก็ลองมาตีโคลอนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลอง ตีโคลอนดูนะครับ ไปตีโคลอนกันดีกว่า ตีแม่ง อืม โอเค คราวที่แล้วเราตีแค่ห้าตัวนะครับ แล้วโทรศัพท์มันก็เด้งออกนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อผิดพลาด ก็ ไม่เป็นไรครับ เราเล่นใหม่ได้ครับ โอเค อืม ตบมันซะ อืม ตาย มามาตบหน่อย โอเค ครบแล้ว คุณได้ปราบโคลอนเรียบร้อยแล้ว กลับเมืองซะ กลับไปหาอะไรนะลอย ไปหาลอยดีกว่า
หาแอมเมอร์
ไม่ใช่คนละอย่างกัน โอเค โอ้ยลอยอยู่ไหนเนี่ยนี่มันจาโค
ตัดต่อเป็นบ้าง
ตบแม่ง
ดูตัดต่อ
โอ้ย มันมิด มันมิด มันแหลก
ล้างกบล้างกบ
โอเคครับ เล่นแบบไม่แหลก เล่นแบบไม่แหลกสักพักแหลกเลย ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปไม่มีทาง ไอ้ลอยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อยู่นี่ เกะกะฟันไม่ เกะกะฟันอีกรอบ ฟันไม่ให้หมดทุกตัว อืม อ่า มาคุยกับมัน เวทครับ อู้ ยอดเยี่ยมเลยนายทำได้เร็วขนาดนี้เหรอเนี่ย นี่คือของตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะ เอาไปเถอะ มันคือกระสอบโคลอนหนึ่งชิ้น และเงินอีกสามสิบเอ็ด โอเคไหน เลเวลยังไม่อัพเลย ทำภารกิจต่อครับ คุณมาได้จังหวะพอดี จะทำงานไม่ทำดีเว้ย มาต้องทำ ขอบใจนะ แต่ละงานอาจจะหนักซะหน่อย ไหนลองเลือกสิ ทำอาหารสุดหรูดีกว่า โอ้ ฉันกำลังเรียนทำอาหารอยู่นะ อาหารยังหรูเลย ไว้คราวก่อนนะ แล้วคราวก่อน เขาอ่านหนังสือจบ เขาบอกว่าต้องการกระดูกสันหลังกบ ทำเป็นซุปหรูได้ด้วย แต่ว่าร้านขายของมันแพงมาก ฉันซื้อไม่ไหว ฉันต้องการให้นาย ถ้านายเลี้ยงคนในกองคาราวานทั้งหมด คงจะสักสามชิ้น คุณนักผจญภัยขอร้องละ ช่วยหามาให้หน่อยได้สิ อะไรนะ กระดูกสันหลังกบไหนดูไอเทมดิ กระดูกสันหลังกบ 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 โอ้โห แม่งมีแค่อันเดียวเอง ไป ต้องไปหาอีกสองชิ้น ซึ่งความแหลกมันเหนือความคาดหมาย จาโคต้องตายฟันชาโคแม่ง เอ้ยฟันตรงนี้ดิ นั่นแหละอือ แล้วก็เดินไปครับ อีไปหาไอ้กบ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 กระดูกสันหลังกบกระดูกสันหลังกบ มันชื่อบล็อกหรือฟล็อกวะ กลับมาในที่ที่อยู่ที่ในป่าซึ่งมีโคลอนและตัวเกะกะมากมาย นับไม่ถ้วน เครื่องเริ่มร้อนแล้ว สักพักจะเกิดอาการหลุดแน่นอน ขอดูเวลาหน่อยชิ เดี๋ยวเวลาไม่ได้ปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อะไรวะเพิ่งเล่นแป๊บเดียวเอง ไหนไหนไอ้กบอยู่ไหนมา เจ้ากบต้องถูกฉันตี ไอ้กบเวนไอ้ฟอกไอ้บล็อกตาย ได้กระดูกมาไหนได้มาอีกตัวหนึ่งมา โคลอนมันก็เยอะจังเลยวะอืม ฟันแม่ง เลเวลเจ็ด แล้วทำไมแล้วก็ฟันต่อไป ยังไม่หยุดยั้ง หากบไม่เจอ แล้วทำไมมันอยู่นี้วะเนี่ยอืมกลับไป มันตีเราอะฮะ มันตีเราเหรอ โอเคนะครับซึ่ง มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อืมไอ้กบอยู่ไหนวะ หากบก่อนหากบ โอ้โหนี่มันไม้อืติดอยู่ซอกบ้าน ทำไมมันเดินป้วนเปี้ยนเยอะจังวะ โอเคอ่าอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า นี่ต้องข้ามสะพานไปเห็นไหมกบตรงนู้นกันเต็มเลย โอเคข้ามสะพานอันนี้ไปครับ คุณก็จะเจอโอ้โหไม่ไปตรงนั้น เรากระโดดลงหน้าผาไม่ได้ใช่ไหม ต้องเดินไปอย่างใส่ซื่อ ไป ตีกบแม่งไอ้กบเวนอืมไอ้บอสตาย ตีอีกตัวหนึ่งอืม ครบแล้วปราบบอสได้แล้วกระดูกได้ปะวะ มันเกิดรัวๆเลยวะ หนังกบไม่เอาจะเอากระดูกกบ กระดูกกบได้ยัง
ตัดต่อให้
อืม
เดี๋ยวตัดต่อให้
ไม่เอา โอเค ไหนดูสิ โอเคครบเรียบร้อยไป ตีอีกตัวหนึ่งอืมเพื่อขายเครียด อ้าวแม่งได้กระดูกสันหลังเออตีให้ครบหกแล้วลองปั๊มไปลองปั๊มได้ปะวะ เออ level up โอ้โหจากหกเป็นเจ็ดแล้วก็แปดเลย เกมนี้เลเวลสูงสุดเท่าไหร่วะ เราไม่รู้ครับอ่า ได้หมวกนายอาร์มหมวกอาร์มไม่ใช่หมวกนายอาร์ม ขอหากบหน่อย อันนั้นมันเม่นเหรอ เฮ้ยไอ้เม่น ตีหน่อย มูสเลเวลเก้าแต่เราเลเวลแปดแต่เรามีอานุภาพแรงแรง เราก็เลยตีตายได้หนังสับนุ่มนิ่มมา แล้วแม่งจะแหลกทำไมวะฮะ เอ้าตัน อ่าสวัสดีเจ้าบอส ตายซะอือ โอเค ตอนนี้เราขอใส่หมวกหน่อย มีหมวกใช่ไหม หมวก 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 หมวกอยู่ไหนวะ หมวกในอาร์มชัย อืม โอ้โห มองไม่เห็นหน้า เดี๋ยว หมุนก่อน อืม หมวกนี้ก็ดีแฮะ แต่ใส่แล้วดูดี ใส่ดูดูดี ไอคนนี้แม่งก็ยืนมาตั้งนานแล้ว เอ้ย นายเลเวลเท่าไหร่เหรอ ฉันไปละ ฉันเพิ่งเล่นเองนะ โอ้ย เครื่องร้อน เครื่องร้อน เกมนี้ไปทำให้เครื่องร้อนมาก อือ จาโคตายซะ ตบชาโค จบจาโค โอ้ย มันมิดเหรอ เขาบอกว่าเราต้องช่วยกันสามัคคี อืม ตบแล้วก็ไปดีกว่า อะไรมิดมิดวะ อือเอาอาหารสุดหรูมาให้มันก่อน ไหน ฉันเอาอาหารมาให้นายแล้ว อู้ หายแล้วเหรอ ขอบใจนะ คราวนี้ฉันทำซุปอร่อยๆได้แล้วล่ะ และนี่คือของตอบแทนไม่มากก็น้อย ได้รับชิ้นส่วนสีดำ ขอปรึกษาเลยนะ คือว่าฉันอยากได้ลูกไม้สิบชิ้นจากโคลอน มาใช้วัตถุดิบอาหารจัง ช่วยฉันหน่อยได้ไหม อ้าวเวนแม่ง แล้วครบปะวะ อะไรนะ อืม ลูกตาหนังกบสัตว์ลุง มันจะเอาอะไรวะ ลูกกระตา ต้องการอะไรวะ หึ นึกว่ากระดูกสัตว์ก็พอแล้วนะเนี่ย โอเค ต้องไปตบโคลอนมาอะไรอีก จาโคมันก็เกะกะจังเลย ตีมันสิ อืม
ปืนที่อันตราย
เรากำลังเดินไป วันนี้เราหวังผลว่าเราจะเราเลเวลสิบให้ได้ นั่นคือสิ่งที่เราหวังไว้ หวังไว้ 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 อืม โอเค ตีโคลอน อย่าให้มันมีชีวิตอยู่ ต้องการอะไรวะ ประสบการณ์กระสอบโคลอน ไม่ต้องการกระสอบ ต้องการอะไรวะลูกตาเหรอ ประมาณสิบอันใช่ไหม ถามหน่อยลูกตามันอยู่ไหนวะ อืม โคลอน สรุป โอ้ย ต้องการอะไรวะฮะ
ตัวดึง
เราก็ต้องหาก่อน โคลอนโคลอนตบไป โอ้ลูกไม้ได้มาแล้ว ลูกไม้เอามิด มิดงั้นเหรอขอลูกไม้หน่อย ลูกไม้นี่หายากใช่ไหม ดูมันไม่ให้เลยนะ เนี่ยแม่งให้แต่ใบมา ใบกระสอบมาทำอะไรวะ อ่าแล้วเดินมาติดที่เดิมอีก อ้าวไอ้โคลอนเสร็จฉัน โอเคไอ้โคลอนอีกตัวหนึ่งอืมฟันมันไปแล้วก็เดินหนีโอเคลูกไม้ประมาณกี่อันก็ไม่รู้สับไปแม่งเถอะ อืมโอ้โหดูคนเล่น เราต้องช่วยตี ตีใครวะ อืมหาก่อน นี่คือการเล่นแบบนอนๆมันไปได้ที่ไหน อืม ตันนะครับ ลงลงไปสิ อ้าวไม่ลงสักทีลงไม่ได้งั้นเหรอ โอ้โห น่าเสียดาย โอ้ยตีโคลอนอีกดีกว่าลูกไม้ขอลูกไม้หน่อย โอเคลูกจะจะใบ ใบโคลอนเนี่ยฮะ กระสอบอีกแล้วมาเกิดเป็นคู่ตายให้หมด มันต้องตาย
เล่นโยโย่ดีกว่า
มันต้องตาย ไม่เห็นมีลูกไม้เลย ไม่ดรอปมั่งวะ โอเค level up แล้วเอาลูกไม้มา ให้กิ่งไม้มาทำไม้ต้องการลูกไม้ ลูกไม้อยู่ไหน
ไม้อยู่หน้ามึง
สับมันซะ เราก็ยังไม่ได้ลูกไม้เราไปฟันตัวอะไรวะเนี่ย อ่ามันมาให้ฟันเลยเว้ยโอเค ลูกไม้กี่อันวะสิบอันใช่ไหม ไหนขอดูลูกไม้หน่อยซิลูกไม้จะมีกี่อันเนี่ย ลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้ อ่าไอหาลูกไม้หาย ไม่ลูกไม้อยู่ไหน เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ กิ่งไม้กิ่งไม้เอากิ่งไม้มาตีเหรอ ลูกไม้อยู่ไหนวะ อ๋อลูกไม้อยู่นี่ อีกตั้งหกอันอีกสี่ อีกสี่อีกสี่อีกสี่ มีอัพไหมมีอัพอะไรไหม ไหนดู status หน่อย สิบสองเอง มา แบ่งให้ balance หน่อย
มานี่ ลุกมาด้วยกัน
หก เจ็ด แปด เก้า
เกมดูเกม
โอเค เอาอย่างนี้แหละ โอเคโคลอนโคลอนวันนี้มันต้องตาย ชวิง ลูกไม้อ่ะ โอเคเจ็ดแล้วลูกไม้เจ็ดอัน ตัวที่แปดมา แปดอยู่ไหนแปดอยู่ไหน โอเคแปดแปดอยู่ มานี่มานี่มาฟันหน่อยอืม โอเคกล้าแล้วขออีกนิดนึง อือ
เอานี้มาอย่า
อืม
มึงจะทำมันไฟกับ
ลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้
มันโอ้ฆ่ามันโดย
มิดเหรอ
ตายแล้ว
มิดงั้นเหรอ
โอ้ตายแล้ว
มิดงั้นเหรอ ลูกไม้อยู่ไหน ขอลูกไม้หน่อย
ความเร็วสปีดไฟฟาสต์
เออ ไม่ต้องหนี หาลูกไม้ยังไม่เจอเลยเอาเจอละโอ้ครบแล้วดิ โอเคครบแล้วเราตีเล่นๆก่อน อืมไปเครียดกับโคลอน
ตีคนรอนเลย
ก็ตีอยู่แล้วนี่ โอเค ไป กลับไปให้ไอรอนมันทำอาซุปซุปของมันซะ
โคลอนน่ารักปะวะ
ไก่ตัวเมื่อกี้แหละช่างแม่งเถอะ
เว้ย
มา ไอรอยอยู่ไหน ไอนี่มันซอรัสซอรัสซอรัสใช่ไหม ใช่โซลัสโซลัส เออแล้วได้หมวกใหม่มาด้วยนะ อ้าวไอ้ลอยฉันมาให้นายแล้ว อ่าขอบคุณนะนักผจญภัยได้ครบมาแล้วสุดยอดเลยนี่ของตอบแทนเล็กน้อย ลิปตราเอ็มห้าชิ้นทำหายได้ยังไม่รู้เลย ได้วัตถุดิบครบเสียทีเออแต่ว่าเปล่าหรอกฉันกำลังต้มหม้อทิ้งไว้นะ แล้วลืมจนไฟเป็นรูนะฉันอยากให้นายซ่อม อยากให้ซ่อมก่อนคนอื่น ขอโทษนะต้องช่วยหลายครั้งแต่ช่วยเอาหม้อนี่ไปซ่อมที่ร้านตีอาวุธของ คุณดิลอนให้หน่อยแล้วฉันจะ
มีแค่
ปัญหา แล้วฉันจะเรียกเลี้ยงอาหารสุดๆให้นายเอง ขอร้องล่ะ
นาทีโจมตีมัน
โอเครับ quest อัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแม่งต้องไปซ่อมสินะช่างตีเหล็กใช่ไหมโอเค
ถูกวงล้อมเลยค่ะ
ก็แค่ตรงไปเลี้ยวขวานี่สิ
เบิร์ดพวกเรา
แล้วมันไม่ไปเองวะ
มันทรยศ
หึ ตีนไม่มีเหรอ
เหลือสู้กัน
ไหนดูแบตหน่อยโอ้โหไฟช็อตไฟช็อต เฮ้ยทีเองไม่เป็นไรหรอก โอเคกลับมาที่ฐานทัพไบลูน
เอาไปขั้นมันแย่
ซึ่งไม่เห็นมีใบสักอันเลยอ๋อนั่นมันชื่อชื่อชื่อ
เอามันชื่อเว้ย
เออครับครับ มาไอช่างตีเหล็กซ่อมหม้อมันสิ
อ่ะข้าไว้ก่อน
โอ้ซ่อมหม้องั้นหรือรูใหญ่ทีเดียวนะ ขนาดนี้วัตถุดิบต้องพังแน่ๆเลย
ใช่
ในมือข้าคงมีไม่เพียงพอนี่เจ้าช่วยไปหา เอมาไทยไหมมาให้ฉันสักสามชิ้น ให้หน่อย
เบาๆดิเฮ้ย
ทำพังเองช่วยซ่อมหน่อยคงไม่มีอะไรเสียหายแล้วมั้ง
ตาแล้วไม่ตายตา
เดี๋ยวจะไปหามาจากไหนวะ หืม
จานจานจานรถผมจาน
หามาจากไหน
ปะทำไมต้อง
quest เนี่ย
จ้า
ดูเหมือนไม่มีงานให้ทำ
ลูกตุ้ม
ถามว่า
ชัว
มันทำยังไง นี่เจ้าเห็นเจ้าพวกเนหัดหาไว้นั่นหรือเปล่าล่ะ
โอ้ อาชกะจักกะจักกะ
บางครั้งเจ้าเห็นสิ่งนั้นที่ เอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเค เราต้องเก็บ quest นี้เอาไว้นะครับ ชุบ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 ตีอะไรไม่ได้เลย อ่า เรามาอยู่ที่หน้าป้อมก่อน ในนี้มีอะไรไหมไม่มี โอเค งั้นก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปกัน บ๊ายบาย